สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ BoonNews ประจำวันเสาร์ที่ 12 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ค่ะ ซึ่งทุกท่านนะคะสามารถรับชม BoonNews ได้ทาง Facebook BoonNews YouTube ข่าว BoonNews Zoom 072.com และทาง www.dmc.tv พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี GBN ด้วยค่ะ และในวันนี้ก่อนที่จะไปรับชมข่าวที่น่าสนใจ เราไปรับฟังโอวาทอันทรงคุณค่ากันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่า การเจริญสมาธิภาวนาต้องทำทุกวัน การทำความบริสุทธิ์ของใจ โดยการเจริญสมาธิภาวนา เราต้องหมั่นทำกันทุกวัน อย่าให้ขาดเลยแม้แต่เพียงวันเดียว ไม่ว่าวันนั้นเราจะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า เจ็บไข้ได้ป่วย มีเครื่องกังวลอะไรต่างๆ ก็ให้นั่งหลับตาทำสมาธิไป อาจจะฟุ้งบ้างก็ต้องยอมให้มันฟุ้ง จะง่วงก็ต้องยอมบ้าง จะเมื่อยก็เปลี่ยนอิริยาบถเอา แล้วเราก็ค่อยๆฝึกฝนอบรมใจกันไปทุกวัน ในช่วงนี้เราไปรับชมข่าวที่น่าสนใจกันค่ะ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี จัดพิธีบรรพชาและอุปสมบท โครงการอุปสมบทหมู่รุ่นเข้าพรรษา ประจำปีพุทธศักราช 2568 โครงการบวชพระนานาชาติ AEC และผู้นำพุทธโลก WAB รุ่นที่ 9 ค่ะ เมื่อวันที่ 5 กรกฎาคมที่ผ่านมา นับเป็นวันที่น่าปิติยินดี ควรค่าแก่การจดจำของพ่อแม่ผู้ปกครองและคณะญาติมิตร ที่ได้เห็นบุตรหลานของตนได้ตัดสินใจเข้ามาบวชในร่มเงาพระพุทธศาสนา เพื่อทดแทนคุณบิดามารดาและผู้มีพระคุณ โดยภายในงานนาคธรรมทายาทในโครงการอุปสมบทหมู่รุ่นเข้าพรรษา ประจำปีพุทธศักราช 2568 โครงการบวชพระนานาชาติ AEC และผู้นำพุทธโลก WAB รุ่นที่ 9 พร้อมด้วยคณะผู้ปกครอง และคณะเจ้าภาพผู้สนับสนุนโครงการบวช ได้อัญเชิญผ้าไตรเวียนประทักษิณรอบพระมหาธรรมกายเจดีย์ เจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ ซึ่งบรรยากาศภายในพิธีกรรมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและศักดิ์สิทธิ์ ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีวันทาเจดีย์ด้วยการก้มลงกราบพระมหาธรรมกายเจดีย์ด้วยความศรัทธาอย่างสงบเสงี่ยมสง่างาม ส่วนช่วงสายนาคธรรมทายาทได้ประกอบพิธีขอขมาต่อผู้ปกครองที่ได้ประพฤติผิดพลาดล่วงเกินเมื่อครั้งอดีตที่ผ่านมา ซึ่งนาคธรรมทายาทได้กล่าวคำขอขมาในสิ่งที่ผิดพลาดล่วงเกินเพื่อความบริสุทธิ์ความบริบูรณ์ที่จะได้บวชทดแทนคุณของคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง จะเป็นเหมือนการเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ในชีวิตสมณะที่สดใสดีงาม สว่างไสว บนหนทางการสร้างบารมี ที่มีแต่ความสงบ จากนั้นผู้ปกครองได้มอบผ้าไตรให้กับนาคธรรมทายาทด้วยความปลาบปลื้มปิติ ด้วยบรรยากาศที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มของผู้ปกครองและหมู่ญาติ ที่ลูกชายและคนในครอบครัวได้อุทิศตนให้กับพระพุทธศาสนา ได้ตัดสินใจเข้ามาบวชครั้งนี้ ซึ่งถือเป็นบุญใหญ่ที่จะติดตัวผู้บวชไปตลอดชีวิต เป็นการเพิ่มความบริสุทธิ์ของชีวิตให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ก่อนที่จะได้เข้าสู่พิธีบรรพชา ณ โบสถ์พระไตรปิฎกวัดพระธรรมกาย โดยได้รับความเมตตาจากพระครูปลัดรัตนวีรวัฒน์ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เป็นพระอุปัชฌาย์ ให้โอวาทมูลกรรมฐานแก่นาคธรรมทายาทเพื่อประคองจิตให้สูงขึ้นจากเพศฆราวาส เป็นสมณะผู้ถึงพร้อมด้วยศีลาจลวัตรอันงดงาม พร้อมที่จะคล้องอังสะเปลี่ยนผ้าห่มครองเป็นผ้ากาสาวพัส คือผ้าเหลือง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นพระภิกษุและสามเณรในพระพุทธศาสนา ผู้ถึงพร้อมด้วยสรณคมและศีลอันงดงาม จากนั้นเป็นพิธีถวายบาตรแด่สามเณรธรรมทายาทเพื่อเป็นเครื่องอัฐบริขารในการดำรงตนในชีวิตสมณะ โดยพ่อแม่ผู้ปกครองและสาธุชน ได้น้อมใจถวายบาตรแด่สามเณรธรรมทายาทด้วยสองมือ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งภาพประวัติศาสตร์อันงดงามในพระพุทธศาสนา และยังความปลาบปลื้มปิติมาสู่ใจของผู้มาร่วมพิธีกรรมทุกท่าน โดยเฉพาะผู้ปกครองต่างปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง ที่บุตรหลานได้สละความสะดวกสบายในทางโลก หันหน้าเข้าทางธรรม ต่อมาสามเณรได้เข้าพิธีอุปสมบทเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา โดยได้รับความเมตตาจากพระครูปลัดรัตนวีรวัฒน์เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นพระอุปัชฌาย์ ซึ่งพิธีกรรมในวันนี้เป็นภาพแห่งความงดงามที่บังเกิดขึ้นของศาสนทายาท ผู้ที่จะดำรงรักษาและสืบทอดคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งทุกรูปที่ตัดสินใจบวชในครั้งนี้ นับว่าเป็นผู้มีบุญมาก เพราะต้องมีศรัทธาในพระพุทธศาสนาเป็นเบื้องต้น ทั้งยังเปิดโอกาสให้ตนเองได้มาสั่งสมบุญให้เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา และที่สำคัญได้บวชเพื่อเป็นการตอบแทนพระคุณพ่อแม่อีกด้วยค่ะ
ปลื้มล้นใจเลยเพราะว่าเป็นวันที่รอคอยมา 20 กว่าปีเต็มๆก็คือได้บวช ลูกชายตัวเอง จะมีพระลูกชายเป็นของตัวเองแล้วอะค่ะ ย้อนไปเมื่อหลายเกือบ 20 ปีที่ได้ทำหน้าที่นะคะในการชวนชายแมนๆมาบวช แล้วก็ได้ดูแลสามเณรได้พา เด็กผู้ชายที่เป็นลูกหลานของ ผู้อื่นนะคะได้มาบวช ในช่วงนั้นเราก็มีความรู้สึกว่าเราทำหน้าที่ด้วยความ เต็มที่แค่เราเห็นชุดขาวที่ลูกใส่เราก็มีความ ปลื้มปิติแต่พอเมื่อสักครู่นี้คือลูกเดินออกมาเป็นสามเณรนะคะ เป็นชุด ที่เรารอคอยมัน 23 ปี ปลื้มปิติแล้วก็มีความภาคภูมิใจอะค่ะภาคภูมิใจในตัวเองด้วยแล้วก็ลูกด้วยอะค่ะว่า เรามาถึงวันนี้จน สำเร็จแล้วอะค่ะ มีความรู้สึกว่าแม่ทำสำเร็จแล้วที่ได้นำพาลูกเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ อย่างน้อยก็มีความ ปลอดภัยแล้วก็ให้เขาได้ศึกษาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อที่ได้นำไปใช้ในชีวิต สืบต่อไปค่ะคิดว่านี่คือชีวิตที่ปลอดภัยที่สุดค่ะ
กว่าจะมีวันนี้ได้ก็เป็นวันที่รอคอยมาพอสมควร <laughs> แอบกังวลใจ เพราะว่าตอนถาม พระลูกก็เขาก็บอกยังไม่บวชครับแม่ยังไม่พร้อม พอดีว่า ได้ทราบว่าทางวัดมีโครงการบวชเข้าพรรษานะคะตอนแรกน้องเขาก็ว่าจะไม่บวชแต่พอยังไงไม่รู้คุยเสร็จเขาเปลี่ยนใจก็เลยตัดสินใจมาบวชก็ทำให้เราความเป็นแม่นะคะปลื้มได้เห็นชายผ้าเหลือง ซึ่งมันเป็นวันที่รอคอยมาเกือบครึ่งหนึ่งของชีวิตก็คิดว่าจะไม่ได้เห็น แต่ว่า พอเขาบวชเสร็จเหมือนเราได้ลูกชายคนใหม่ พอดีลูกคุณแม่เป็นวัยรุ่นนะคะเขาก็จะเดินในทางที่แบบเราเป็นคุณแม่เราก็ไม่ได้อยากให้เขาแบบ อยู่ในแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้เขาแบบเหมือน ใช้ชีวิตในการครองสติ ทีนี้เราก็ไม่รู้จะทำยังไง เพราะการสั่งสอนของคุณแม่อย่างเดียวก็ไม่ได้จะได้เพียงพอ ก็เลยได้อยากจะดึงเขาเข้ามาสู่ พระธรรมวินัย จะได้มีการใช้ชีวิตในการครองสติมากขึ้นค่ะ
รู้สึกปลื้มใจ ที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าเป็นการบวชลูกชายคนที่2ค่ะ คนแรกก็ได้เข้าโครงการเหมือนกัน แล้วคนนี้ก็เป็นคนที่2เป็นครั้งที่2ที่แม่ปลื้มใจที่สุดเลยค่ะ เราคิดว่าเราเลือกถูกแล้วค่ะ ที่มาตรงนี้ก็คิดว่าเราคงจะมี บุญที่ได้มาตรงนี้ด้วยอะค่ะ ก็อยากจะให้ลูกอะเดินตามรอยเรา เจริญตามรอยครูบาอาจารย์ที่ถูกต้อง แล้วก็ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ได้เจริญตามรอยพระพุทธองค์ แบบ ที่สมบูรณ์แบบที่สุดอะค่ะ เรามีบุญที่จะได้เห็นผ้าเหลืองลูก เป็นความรู้สึกปลาบปลื้มใจที่มันอยู่ในใจ แล้วเราก็คิดว่า คนที่เป็นแม่เนี่ย สิ่งที่อยากได้ที่สุดก็คืออยากเห็นลูกบวช แล้วก็ให้ลูกไปอยู่ในที่ที่ บวชแล้วเนี่ย ได้ประโยชน์มากที่สุด
ด้านสำนักศาสนศึกษาวัดพระธรรมกาย จัดพิธีมอบใบประกาศนียบัตรนักธรรมเอก และธรรมศึกษาประจำปีการศึกษา 2567 พร้อมทั้งจัดพิธีถวายทุนสนับสนุนการศึกษานักธรรม ประจำปีการศึกษา 2568 ค่ะ สำหรับพิธีกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นณอาคารค่ายจองแชมป์หมู่กุฏิสามเณรปริญญาธรรม วัดพระธรรมกายโดยได้รับความเมตตาจากพระครูปลัดรัตนวีรวัฒน์เจ้าอาวาสและเจ้าสำนักศาสนศึกษาวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์ นำบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นพระมหาอำนาจ อิสระชโย ผู้แทนคณะกรรมการจัดงานได้กล่าวรายงานการจัดงานในวันนี้ ส่วนพระมหาสุธรรมสุรัตโน ปริญญาธรรม 9 ประโยค ด็อกเตอร์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ได้ถวายเครื่องสักการะแด่ท่านประธานสงฆ์ จากนั้นเป็นพิธีถวายทุนการศึกษา ถวายอุปกรณ์การศึกษา ถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ถวายผ้าตาดเพื่องานพระพุทธศาสนา และกล่าวคำอธิษฐานจิต พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพได้น้อมนำไทยธรรมถวายแด่ประธานสงฆ์ด้วยความพร้อมเพรียงกัน ในโอกาสนี้ประธานสงฆ์ได้เมตตามอบประกาศนียบัตรแก่พระภิกษุสามเณรผู้สอบได้นักธรรมชั้นเอกและธรรมศึกษาชั้นตรีโทและตามลำดับ สำหรับโรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดพระธรรมกายได้เริ่มจัดการเรียนการสอนธรรมะตามหลักสูตรของแม่กองบาลีสนามหลวงทั้งสองหลักสูตร คือหลักสูตรนักธรรมสำหรับพระภิกษุสามเณรและหลักสูตรธรรมศึกษาสำหรับอุบาสกอุบาสิกาและสาธุชน ภายใต้การอุปถัมภ์ของหลวงพ่อธรรมชโยตลอดระยะเวลา 40 ปีที่ผ่านมามีพระภิกษุสามเณรและสาธุชนสามารถสอบผ่านนักธรรมชั้นเอกและธรรมศึกษาได้เป็นจำนวนมากค่ะ ที่ศูนย์อบรมเยาวชนลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีจัดคอร์สปฏิบัติธรรมสมาธิเติมสุขรุ่นที่ 35 ค่ะณศูนย์อบรมเยาวชนลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีได้จัดคอร์สปฏิบัติธรรมสมาธิเติมสุขรุ่นที่ 35 โดยมีคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดปทุมธานีและใกล้เคียงเข้าร่วมปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ โดยระหว่างเข้าร่วมโครงการทุกท่านได้ร่วมกิจกรรมมากมายอาทิได้อาราธนาศีลห้า ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมทั้งยังได้สวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตตนสูตรและได้ตักบาตรแด่คณะสงฆ์เพื่อเพิ่มเสบียงบุญให้กับชีวิตทั้งชาตินี้และภพชาติต่อไป ซึ่งถือได้ว่าทุกท่านที่ได้มาเข้าคอร์สในครั้งนี้ได้มาทำความดีอย่างถึงพร้อมตามหลักพระพุทธศาสนาในคราวเดียวคือได้ทั้งทำทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนาและได้รับฟังธรรมะอันทรงคุณค่าจากพระอาจารย์ที่เมตตาหมุนเวียนมาเทศสอน ซึ่งทำให้ทุกท่านได้รับความรู้ใหม่ๆเพื่อใช้ในการดำเนินชีวิตอย่างถูกหลักวิชา ซึ่งหลายท่านเมื่อได้เข้ามาสัมผัสกับความสงบสุขที่เกิดจากการมาเข้าคอร์สปฏิบัติธรรมสมาธิเติมสุขทำให้มีความประทับใจเป็นอย่างมาก ทั้งยังตั้งใจจะมาเข้าร่วมโครงการอีกในครั้งต่อไป เพราะได้หลบหนีจากความวุ่นวายในชีวิตประจำวัน หันกลับเข้าหาความสงบด้วยการมาพักกายพักใจ หาสิ่งใหม่ๆที่มีคุณค่าให้กับชีวิตด้วยพุทธวิธี วิถีแห่งพระอริยเจ้า เพื่อจะได้พบความสุขที่แท้จริงค่ะ ด้านชมรมพุทธศาสตร์สากลร่วมกับโรงเรียนมารีวิทย์บ่อวินจังหวัดชลบุรีจัดโครงการค่ายคุณธรรมจริยธรรมธรรมะสุขใจประจำปีการศึกษา 2568 ให้กับนักเรียนโรงเรียนมารีวิทย์บ่อวินณ วัดสิริบูรพาธรรมสถานจังหวัดชลบุรีค่ะ สำหรับโครงการค่ายคุณธรรมจริยธรรมธรรมสุขใจในครั้งนี้ มีนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 133 คนเข้าร่วมอบรม โดยได้รับความเมตตาจากพระมหาอภิชาติพงศ์อภิชัญโย ประธานศูนย์ปฏิบัติธรรมจังหวัดชลบุรี นำกล่าวสมาทานศีล และกล่าวสัมโมทนียคถา ส่วนคุณครูณัฐฐาพรที่สาคร ตัวแทนคณะครูระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 เป็นประธานกล่าวเปิดงาน จากนั้นเข้าสู่บรรยากาศของการจัดค่าย ซึ่งกิจกรรมภายในค่ายจัดขึ้นอย่างเข้มข้นและหลากหลาย เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และรู้จักฝึกฝนตนเอง ทั้งในด้านความคิด การกระทำ และการอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างมีสติ อาทิ การฟังบรรยายจากพระวีรชาติ มเหสักโข พระอาจารย์จากส่วนงานส่งเสริมกิจกรรมนักเรียน ชมรมพุทธศาสนาสากล ในเรื่องข้อคิดสอนใจ คุณค่าของการเข้าค่ายคุณธรรม เด็กเก่งและดี ความดีสากล 5 ประการ เพื่อส่งเสริมความรับผิดชอบต่อตนเอง รวมถึงการเข้าฐานกิจกรรมบทฝึกบัณฑิตนักปราชญ์ทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ ด้วยการกวาดลานวัดและวิหาร นอกจากนี้ยังได้ร่วมกันสวดมนต์นั่งสมาธิและทำกิจกรรมสู่แสงเทียน ส่วนในวันสุดท้ายนักเรียนได้ร่วมพิธีปิดค่าย ทั้งยังได้รับฟังสรุปธรรมะจากพระอาจารย์ และรับเกียรติบัตรเป็นที่ระลึกแห่งความภาคภูมิใจ สำหรับการจัดค่ายในครั้งนี้ มีคณะครูจากโรงเรียนมารีวิทย์บ่อวิน และพี่ๆจากชมรมพุทธศาสนาสากลมาคอยช่วยดูแลอย่างใกล้ชิด เพื่อปลูกฝังเมล็ดพันธุ์แห่งคุณธรรมในหัวใจของเยาวชน เตรียมความพร้อมให้เติบโตเป็นพลเมืองดีของสังคมในอนาคตค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เราไปรับชมข่าวสารงานบุญที่ต่างประเทศกันบ้างนะคะ โดยวัดพระธรรมกายเวลลิงตันประเทศนิวซีแลนด์ได้จัดงานบุญบูชาข้าวพระและพิธีเจริญพระพุทธมนต์ฉลองครบรอบ 14 ปีวัดพระธรรมกายเวลลิงตันค่ะ โดยภายในงานประธานสงฆ์นำสาธุชนบูชาพระรัตนตรัยและนำปฏิบัติธรรมกลั่นกาย วาจาใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส เพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น จากนั้นทุกท่านได้ร่วมพิธีกล่าวคำอาราธนาศีลห้า พร้อมกันนี้คณะสงฆ์7รูปได้เจริญพระพุทธมนต์ฉลองครบรอบ 14 ปีวัดพระธรรมกายเวลลิงตัน เพื่อความเป็นสิริมงคลให้แก่วัดและสาธุชนผู้มาร่วมงาน ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัด โดยมีกัลยาณมิตรสมพร คลาร์ก เป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้าป่า ทั้งยังได้น้อมถวายผ้าป่าแด่คณะสงฆ์ ลำดับถัดมาเป็นพิธีถวายหลังคาแก้ว เพื่อประโยชน์แก่พระพุทธศาสนา โดยมีกัลยาณมิตรธนูเงิน อรุณสภัยเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ในเมืองเวลลิงตันทั้ง 7 รูป โดยมีกัลยาณมิตรอัชราทิพชัยเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน มีกัลยาณมิตรคำเคียง วงบุตรดีเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันถวายปัจจัยบำรุงวัด และปัจจัยร่วมบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ ในโอกาสนี้ ประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถาและให้พรเป็นภาษาบาลี ก่อนที่คณะสงฆ์และสาธุชนจะได้พร้อมใจกันบันทึกภาพประวัติศาสตร์ ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ฉลองครบรอบ 14 ปี วัดพระธรรมกายเวลลิงตัน เพื่อไว้ตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้ทำร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ จากนั้นคณะสงฆ์และตัวแทนสาธุชนได้ร่วมปิดแผ่นทองหลังคา เพื่อประดิษฐานบูรณะหลังคาวัดพระธรรมกายเวลลิงตันประเทศนิวซีแลนด์ ทั้งยังได้พร้อมใจกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์จำนวน 7 รูปในเมืองเวลลิงตัน เมื่อถึงเวลาธรรมกาย คณะสงฆ์และสาธุชนได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมบูชาข้าวพระ ตามเสียงหลวงพ่อธรรมชโย เพื่อกลั่นกาย วาจา ใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส และในโอกาสนี้ประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถา และอนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญทุกท่านที่ได้พร้อมใจกันมาร่วมงานบุญในครั้งนี้ ถือว่าทุกท่านได้บุญมาก ที่ได้มาบูชาข้าวพระทุกเดือนไม่เคยขาดเลย เราทุกคนต้องให้ความสำคัญกับการทำบุญ และควรทำอย่างตลอดต่อเนื่อง เพื่อกลั่นเป็นบารมีให้ติดตัวไปในภพชาติเบื้องหน้าค่ะ ส่วนที่วัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์ประเทศสหรัฐอเมริกาได้จัดงานบุญบูชาข้าวพระ และพิธีถวายกองบุญเผยแผ่วิชาธรรมกายค่ะ ภายในงานได้รับความเมตตาจากพระปลัดสิริชัย ฐานวโร ประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรมตามเสียงหลวงพ่อธรรมชโย เพื่อกลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีถวายดอกไม้บูชาพระประธาน พิธีถวายดอกไม้บูชาดวงแก้ว และปิดแผ่นทองดวงแก้วเห็นแล้วรวย จากนั้นจึงเป็นพิธีถวายกองบุญเผยแผ่วิชาธรรมกาย โดยมีกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายกองบุญทำนุบำรุงเสนาสนะ โดยมีกัลยาณมิตรพจนี กัลยาณมิตรทวัชชัย กัลยาณมิตรแอน กัลยาณมิตรคริส และกัลยาณมิตรเพิร์ล อมรโกศลพันธ์เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับวัดพระธรรมกาย ประเทศไทย และในโอกาสนี้ประธานสงฆ์ได้นำอธิษฐานจิต ถวายปัจจัยบูชาข้าวพระ พร้อมกันนี้ ประธานบุญพิธีและคณะเจ้าภาพ ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ประธานสงฆ์ด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญกันทุกคน ทั้งยังได้ถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกัน เพื่อไว้ตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้ทำร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ ทางด้านวัดพระธรรมกายโอซาก้าประเทศญี่ปุ่น ได้จัดงานบุญบูชาข้าวพระ และพิธีถวายเทียนพรรษา และผ้าอาบน้ำฝนค่ะ โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระมหาวรดิต ธรรมวาโท ประธานสงฆ์นำประกอบพิธีกรรมงานบุญ โดยทุกท่านได้ร่วมพิธีกล่าวคำอาราธนาศีลห้า และพิธีกล่าวคำถวายรัตนบุปผามหามงคล โดยกัลยาณมิตรสุจินตนาสุมิดะ และกัลยาณมิตรปาริชาติสมภารเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ทั้งยังได้อัญเชิญพานดอกไม้เข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยกัลยาณมิตรอารีซาคุมาและกัลยาณมิตรเยาวลักษณ์มาสุดะเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนาและให้พร ส่วนสาธุชนทุกท่านได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และน้อมถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ก่อนที่ในภาคสายคณะสงฆ์และสาธุชนทุกท่านจะได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม และประกอบพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับศูนย์กลางพิธี ณ วัดพระธรรมกาย ผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี GBN ภาคบ่ายเป็นพิธีทอดผ้าป่าสมทบห้องปฏิบัติธรรม โดยท่านเจ้าภาพประธานเอก คือกัลยาณมิตรเยาวลักษณ์มาสุดะ พร้อมด้วยคณะประธานรอง4คณะ ได้ร่วมกันอัญเชิญพานผ้าไตรเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี จากนั้นทุกท่านได้ปฏิบัติธรรมร่วมกัน เพื่อกลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายผ้าป่า เพื่อสร้างห้องปฏิบัติธรรม โดยมีกัลยาณมิตรวสุการฟูจิกิ และกัลยาณมิตรสมคิดโคดะ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าป่า นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายกองบุญติดตั้งเครื่องปรับอากาศ โดยมีกัลยาณมิตร เยาวลักษณ์มาสุดะ และกัลยาณมิตรสุภานีอิโซ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีกล่าวคำถวาย กองบุญพรหมรับทรัพย์อนันต์ มีกัลยาณมิตรชาลิสาเจนไร่ และกัลยาณมิตรปาริชาติสมภารเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ด้านกัลยาณมิตรสุจินตนาสุมิดะนำกล่าวคำอธิษฐานจิต จากนั้นสาธุชน ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีรับองค์พระธรรมกายประจำตัว เพื่อประดิษฐานณห้องปฏิบัติธรรมชั้น2ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้ให้โอวาทและเชิญชวนลูกพระธรรมวัดพระธรรมกายโอซาก้ามาร่วมงานบุญตลอดเดือนกรกฎาคมนี้ ซึ่งบรรยากาศงานบุญเต็มไปด้วยความอบอุ่นยิ้มแย้ม ก่อนที่จะได้จัดกิจกรรมจับฉลากของขวัญบูชาข้าวพระ รวมทั้งมอบของรางวัลต่างๆ และชมสื่อประมวลภาพงานบุญตลอดเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา เพื่อเป็นการทบทวนบุญปลื้มๆกันค่ะ คุณผู้ชมคะและในวันนี้ BoonNews มีท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรจากทั่วประเทศและต่างประเทศ เราไปรับชมกันค่ะว่ามีที่ไหนบ้างที่ติดอันดับท็อป 10 ค่ะ สำหรับท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรจากทั่วประเทศมีดังนี้ค่ะ อันดับที่ 1 จังหวัดชัยภูมิ อันดับที่ 2 จังหวัดขอนแก่น อันดับที่ 3 จังหวัดสุรินทร์ อันดับที่ 4 จังหวัดกาฬสินธุ์ อันดับที่ 5 จังหวัดปทุมธานี อันดับที่ 6 จังหวัดสกลนคร อันดับที่ 7 จังหวัดอำนาจเจริญ อันดับที่ 8 จังหวัดบุรีรัมย์ อันดับที่ 9 จังหวัดร้อยเอ็ด และอันดับที่ 10 จังหวัดอุบลราชธานี ส่วนท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรในต่างประเทศมีดังนี้ค่ะ อันดับที่ 1 วัดพระธรรมกายฟลอริดา อันดับที่ 2 วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย อันดับที่ 3 วัดพระธรรมกายนอร์เวย์ อันดับที่ 4 วัดภาวนานางาโน อันดับที่ 5 วัดพระธรรมกายโอซาก้า อันดับที่ 6 วัดพระธรรมกายซีแอตเทิล อันดับที่ 7 วัดพระธรรมกายบริสเบน อันดับที่ 8 วัดพระธรรมกายเบเนลักซ์ อันดับที่ 9 วัดพระธรรมกายออสเตรเลีย และอันดับที่ 10 วัดพระธรรมกายจอร์เจียค่ะ และในช่วงนี้มีข่าวประชาสัมพันธ์มาแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบกันนะคะ ขอเชิญผู้มีบุญทุกท่านร่วมกิจกรรมงานบุญ เนื่องด้วยงานบุญกฐินธรรมชัย สร้างทุกสิ่งประจำปี 2568 โดยครั้งแรกจะมีพิธีทอดผ้าป่าเพื่อสร้างอาคาร 82 ปี หลวงพ่อธรรมชโย จะจัดในวันธรรมชัย ตรงกับวันพุธที่ 27 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 ครั้งที่ 2 พิธีทอดผ้าป่าสมทบกฐินวัดพระธรรมกาย และกฐิน 30,000 วัดทั่วไทยครั้งที่ 1 จะจัดในวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 7 กันยายน ครั้งที่ 3 พิธีทอดผ้าป่าสมทบกฐินวัดพระธรรมกาย และกฐิน 30,000 วัดทั่วไทย ครั้งที่ 2 จะจัดในวันคล้ายวันเกิดครบรอบ 141 ปี พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมาร ตรงกับวันศุกร์ที่ 10 ตุลาคม และครั้งที่ 4 พิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปี 2568 ณ วัดพระธรรมกาย จะจัดในวันอาทิตย์ที่ 2 พฤศจิกายน สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ผู้ประสานงานบุญที่ท่านสังกัด หรือที่หมายเลขโทรศัพท์ 028311000 ค่ะ และขอเชิญชวนชายไทย อายุ 20 ปีขึ้นไป บวชเข้าพรรษา ณ วัดท้องถิ่นทั่วประเทศ เพื่อให้พ่อแม่ได้บุญใหญ่ ได้เกาะชายผ้าเหลืองพระลูกชายขึ้นสวรรค์ ทั้งยังเพื่อฟื้นฟูประเพณีการบวชเข้าพรรษา และสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 028311234 ค่ะ และทั้งหมดนี้คือข่าวสารงานบุญที่เรารวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ และปิดท้ายข่าวบุญในวันนี้กันที่พุทธสุภาษิตบทที่ว่า สัพพัทธะ ทุกขสะ สุขังปหานัง เว้นเหตุแห่งทุกข์ ย่อมมีสุขในทุกที่ สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ